ไปดีไหม โชว์ ต้องได้ดิโอ้โหสวยงามมากจังหวะนี้ออกมาได้เวลาพอดีฮะไอ้เพื่อนยิ้มเลย โอ้ยในป้อมด้วยว่ะ ไม่เอาเรื่องว่ะพวกนี้ โอ้โหโอ้โห นี่ไงมึงอีกตัวมึงจะไปไหนกูทัน นี่ไง มีอีกไหมมีอีก มีอีกเหรอมาดิมาให้หมดมีอีกไหม หมดฮะเจอ Killing Spear เฮ้ยไอ้นี่ ตายดิ โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย double ได้ไปกี่ตัวแล้วเนี่ยสองตัวเอง
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะฮะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม LOL Wild Rift นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Master Yi รอบที่สามในวันนี้โอ้โห อัดทีไรก็เน่าทุกที มาเราก็จะเอาให้ได้ Master Yi ฟาร์มป่านะครับวันนี้ Master Yi เป็นฮีโร่ฟาร์มป่าที่ late game ค่อนข้างที่จะโหดนะมี damage ค่อนข้างที่จะแรง รุนแรงรวดเร็ว ว่องไวแต่ว่าบางมากๆเลยโดนตีไม่กี่ทีตายฮะ ต้องระวังให้ดีนะฮะอ่ามีเพื่อนมาช่วยตีด้วยสุดยอดเลยเพื่อน แรกก็ฟาร์มไปก่อนผมไม่รู้ว่ามันควรไปฟาร์มยังไง นะผมก็ทำเหมือนที่ผมเคยเล่น <laughs> ในมาเวล ไม่รู้ว่าฟาร์มอย่างนี้ถูกหรือเปล่า เฮ้ยออกไปดีไหม โชว์ ต้องได้ดิโอ้โหสวยงามมากจังหวะนี้ ออกมาได้เวลาพอดีฮะไอ้เพื่อนยิ้มเลยเป็นไงเพื่อนสุดยอดป่ะเข้าไปฟาร์มต่อฮะปึ้งก็เกมนี้นะผมคิดว่ามันใช้การเล่นที่เป็นทีมเวิร์คค่อนข้างสูงนะคือถ้าถ้าเก่งอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เอาชนะไม่ได้อยู่ดีนึกออกไหมเว้ยมันไล่ฆ่าเพื่อนเราอีกแล้วเพื่อนเรากลับแล้วนี่หว่าผมไม่รู้ว่าควรอัพนู่นตัวไหนนะผมอัพตัวนี้ดีกว่าอัพมั่วฮะอัพฝั่งขวาเมื่อกี้สีน้ำเงินตอนแรกๆผมอัพสีแดงคือมาถึงก็เล่นเลยฮะไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรทั้งนั้นกลับบ้านออกของฮะการกลับบ้านออกของก็ยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่บางทีฟาร์มเพลินเนาะคิวเพลินอะไรเงี้ยขี้เกียจกลับบ้านไปออกของไม่อยากกลับเพราะฟาร์มยังไงเลือดมันก็เต็มอยู่แล้วนึกออกไหมแล้ว Master Yi มันก็มี skill รีเลือดอะฟาร์มเพลินแล้วแบบพอฟาร์มแล้วออกออกไป gank แล้วได้อะไรเงี้ยขี้เกียจกลับบ้านมากโอเคโอ้ยเหมือนจะมีประเด็นประเด็นเกิดขึ้นนะฮะ ผมไปดูหน่อยแล้วกันโอ๊ยเปิด ulti เลยเหรอ มามาไหนๆมันก็เปิด ulti แล้วฮะ ฆ่าเลยแล้วกัน โอ้ย ไม่ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยมังกรเหรอมังกรดุมากนะดุมากเวลาเขาแปลงร่างแล้วเขาจะยกเราไปด้วยอ่ะแล้วแบบเป็นอมตะด้วย นี่นี่มันจะยกเราเข้า ผมว่า อ่ารู้ทันรู้ทันมันจะยกเราเข้าป้อม โหใครมาตีไว้ซะว่าจะมาตีตรงนี้สักหน่อยมีคนมาตีแล้วไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่โดนผิดตัว ชิบหายแล้วกูอ้าวโดนยกด้วยไปแล้ว โอ้มันมาตีไปหมดเลยอ่ะใครมันจังไรสัตว์ มาตีตอนไหนวันเนี่ย ทันไหมเพื่อน ไม่น่าทันไม่ต้องตามแล้ว
ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ดาวดอกเติมขึ้นมาครับทางขวาแล้วเปิด
เฮ้ยมันกลับมาว่ะ นี่
เออเล่ครับพยายามแต่ว่ายิงไม่โดนครับแต่ว่าทางดัฟฟี่ก็ยังเก็บได้ครับเนี่ยครับยิงว่าวไปเองนะครับ
เอาเอาเอา skill ผิดทางครับเพื่อน
สำหรับในรายของเอเล่
อุ้ยมันมาแล้ว ถอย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 
ว่ายังได้เตะอีกครับสำหรับดาวดอกครับ
ไม่เอา มีเลือดให้เพิ่มไหมเนี่ยไม่มีอีกเฮ้ยมันจะเอาให้ได้วะฟาร์มต่อกันครับถ้ากลับไปออกของแล้วตอนนี้เราออกของได้แล้วขอฟาร์มแป๊บสองพันพอดีเป๊ะไม่รู้ทำไมต้องสองพันนะ <laughs> แต่อยากให้มันเลขกลมๆเฮ้ยเพื่อนเราจะโดนแล้วไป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 เอ้ามันมาเยอะเพื่อนก็อย่าห้าวสิไม่มีใครช่วยผมจะไหวไหมเอ่ย ไม่น่าไหวแต่ผมเปิดเปิด ulti ทำสมาธิก่อนถอย โอ้เปิด ulti ก็ไม่ไหวว่ะอย่างงี้ ulti หมดแล้วฮะ ต้องมีเพื่อนว่ะเมื่อกี้เสีย ulti เลยไม่น่าเปิดเลยเนาะน่ารอเพื่อนมาก่อน แต่ว่าถ้าไม่เปิดก็อาจตายได้นะเพราะว่าถ้าไม่เปิด ulti เราก็จะวิ่งช้า โอ้ เอา โอ้ เอ้ยตายฮะ นิดเดียวฮะ flicker อีกแค่สี่ห้าวิเมื่อกี้ โหเพื่อนเราไล่ไล่ทุบยัน ไล่ทุบยันหลังป้อมเอา buff เอา buff ยังไง เปิด map โชว์โอ้โหมันมาตีอีกแล้วว่ะมันขยันมาตีนะไอ้ขี้ปักดิทำไมมันไม่ปักวะเออทำไมมันไม่ปักงู ฆ่ามัน อุ้ยหลังเข้า โอ้ ผมต้อง flicker ออกมาแล้วไม่อยากใช้เลย มา อือหือ ได้หนึ่งตัวกูตาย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  เกือบตายแล้ว
ขึ้นมาเรื่อยๆครับอาร์เซนอล
มันเห็นเราแล้วเนี่ย
มุมจังหวะนี้ครับแย่งกันมง
ไอ้ตัวนั้นอะ
แล้วก็ดาวดอกเคลียร์ครับ
เขี่ยกลับบ้านแล้วครับ
เนี่ยครับแล้ว ท้ายครับ
นี่ไงตัวตีไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วฆ่ามึงเลย ฆ่ามัน กูเห็นแล้วไอ้คนที่มาตีดีๆเนี่ยถึงว่าทำไมกูไม่ได้สักทีอืมตายซะมึง ไอ้พวกนี้อีก เออโห เราเข้าไปในป้อมเกินไปครับเกมนี้ต้องระวังป้อมนะฮะ ต้องระวังป้อมเป็นพิเศษเพราะป้อมตีแรงมากแล้วก็นาฬิกาเยอะเอ้ยไม่ใช่ ไปเกิดแล้วก็ไปฟาร์มต่อเหมือนเดิมฮะตาม step ไปช่วยถอยถอยได้ไหมเพื่อนเอ้าไอ้เหี้ยโอ้ ติดคืออีก ไปไม่ได้ อืม มาดิ อุ้ยในป้อมด้วยว่ะ แม่งเอาเรื่องว่ะพวกนี้ โอ้โหโอ้โห นี่ไงมึงอีกตัวมึงจะไปไหนกูทัน นี่ไง มีอีกไหม มีอีก มีอีกเหรอมาดิมาให้หมดมีอีกไหม หมดฮะเจอ Killing Spear โอ้อันติกำลังเดือดเลย
วิลล็อกครับตั้งการซัดด้วยขวาจากระยะประมาณ
Attack เลยเพื่อน
ยี่สิบห้า หลาครับ แต่ว่าบอลไปผ่านมือของโรเจอร์ครับ
ฟาร์มแป๊บ
แล้วก็เบาด้วยครับ
มาพร้อมแล้ว ฆ่าแม่ง โอ้โหโดนยก ไม่เป็นไร โอ้มันถึกมากว่ะเยสุโอะโอ้อือหือ อ้าวเฮียตายเลยกู ไหนไหนไหนโอ้โหมึงเข้ามาอย่างงี้มึงรอดไหมนะโอ้โหรอดก็เฮียแล้ว เปิดอันติเปิดอันติ โอ้ขอฟันมึงวิ่งเร็วไปโอ้โห อดแดกเลย โอ้โหแทนที่เราจะได้ แต่มึงเร่งวิ่งวิ่งเร็วเกินอ่ะมันวิ่งไปให้ อะไรวะ
เป้ครับบอลเล่ไม่อยู่แต่ว่าบอลมาถูกปีนัสดูครับแต่
stupid Y
ว่าสุดท้ายเป็นเอเคียครับที่
A S มันด่าใครโง่วะ ไม่ใช่เราหรอกมั้ง
ชาร์จ
<laughs> ร้อนตัว
ไม่เต็มครับหลังไป
มันด่าทั้งหมดน่าจะเป็นทีมตรงข้ามหรือเปล่า
บอลมาเข้าทาง เอเคเคียพอดีครับแต่ว่า บอลมันใกล้ตัวครับ ชาร์จถึงเสาออกไปเองครับ
ชาร์จเลือดชาร์จเลือด เดี๋ยวมึงโดนแน่ ไปจบได้จบเลยนะ เฮ้ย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  มังกรมา โอ้โห โอ้โหเลือดลดเยอะเหมือนกัน ถอยก่อนก็ได้ เออถอยก่อน ฟาร์มแป๊บนึง ไม่รู้ของอูหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมาเยอะมาเยอะไม่เอา เฮ้ยไอ้นี่ ตายดิ โอ้โห โอ้โห
ได้สองนัดครับ
โอ้ย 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 double ได้ไปกี่ตัวมาเนี่ยสองตัวเอง โอ้นึกว่าจะได้เยอะเมื่อกี้เข้าไปนัวกับเขา ได้สองตัวเองว่ะ อ้าวยอมแพ้เลย ยังไม่ฟูเลยโหอะไรวะกำลังมันเลย โอ้ยอมแล้วฮะสิบสามนาทีเอง
ได้ดีนะครับโอ้โห
อ่ะ
นาทีผ่านไป
เรียบร้อย
ยังไม่เสียประตู เข้ามาใหม่ครับ
ไหนดูดิ
ขวา มุซาฟี่
ใครได้ เอ็ม วี พี
โตเลส เอริกจ่ายไปติดฟาบิแกนครับ
Triple Kill
เล่นกับวิลล็อก
สามครั้งเลยนะ โอ้ เราไม่ได้ เอ็ม วี พี คน assist เยอะมักได้ เอ็ม วี พี ครับ
เอเชีย
อ่ะ
ออกไปกระแทก
โอเคสำหรับนี้ ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับเพื่อที่ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆ channel สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ยาวเกินไป